ครับยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe ครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับที่โบสถ์เขามีงานวันแม่ครับก็จะพาไปดูนะครับว่าวันแม่ที่โบสถ์เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านี่เป็นซุ้มปฏิคมครับสำหรับต้อนรับคนที่มาโบสถ์นะครับวันนี้ก็จะมีคนที่พาแม่มาใช่ไหมครับอ่าคุณแม่มาก็จะมีสติกเกอร์ด้วยนะครับเนี่ยสติกเกอร์รักแม่อ่าวันนี้วันแม่ก็จะพิเศษหน่อยนึงนะครับ อ่ามีที่ลงทะเบียนด้วยครับสำหรับคุณแม่คุณลูกนี่มีการ์ดอวยพรด้วยอ่าเนี่ยครับก็เตรียมพร้อมสำหรับวันแม่อย่างดีเลยอันนี้ก็จะเป็นบอร์ดนะครับที่ให้ อ่าคนในโบสถ์นะครับมาเขียนอวยพรแม่ตัวเองนะครับผมก็มีเขียน หลายคนก็เขียนเยอะเขียนน้อยนะครับแล้วแต่ความ ถนัดของตัวเองเลยนะครับที่จะบอกรักคุณแม่นะครับ เอามาติดรวมกันเอาเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าครับว่าที่โบสถ์มีจัดอะไรบ้าง มีซุ้มวันแม่ด้วยโอ้โห นี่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  มีโฟโต้บูธนะครับถ่ายรูป แล้วก็มีบูธวันแม่นะครับไว้ให้มาถ่ายกับแม่ลูกได้ อ้าวเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าครับวันนี้คนมาเยอะมากเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้วันนี้คนมา วันนี้คนมาเยอะมาก สวัสดีครับ วันนี้คนมาเยอะมากเลยครับ คนมากันเยอะมากเลยนะ ทุกคนก็มาโบสถ์นะครับร้องเพลงนะครับผม
การที่อบอุ่น
อ่านี้ครับก็เป็นวันแม่นะครับผม
ครับเป็นบรรยากาศการนมัสการ เป็นการยกย่องให้พระเจ้าเป็นหนึ่งเป็นการสรรเสริญพระเจ้าเรียนเชิญครับ
ก็จะมีรายการวันแม่นะครับผม
สวัสดีครับพี่น้อง เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติในวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ
ก็ยังไงวันนี้นะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่วันแม่คริสตจักรใจสมานปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ
ค่ะแล้วก็ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะรับชมคลิปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
เป็นคลิปที่เอ่อเป็นความรักของพระเจ้าที่ส่งผ่านแม่แล้วก็ลูกนะคะ เราร่วมรับชมด้วยกันค่ะ
ก็สวัสดีค่ะ ดิฉัน ครูศาสนาแกมการพันธิพัฒน์นะคะ เป็นผู้รับใช้พระเจ้า เต็มเวลาที่คริสตจักรใจสมานสุขุมวิทค่ะ
ค่ะพลอยนะคะเอ่อลูก แม่เวียงค่ะ <laughs> ก็รับใช้อยู่ในส่วนของทีมนมัสการค่ะ แบบอย่างในความเชื่อเนี่ย คือแม่เนี่ยจะเอาพระเจ้าเป็นที่หนึ่งเลย พึ่งพระเจ้าตลอด สุดใจเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เอ่อพลอยเนี่ยบางทีหลาย ๆ ทีเวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยพลอยจะโทรหาเขาก่อน แม่แบบโอ้ยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่แม่ก็จะถามว่าคุยกับพระเจ้ายังเออ โอ้ยัง แต่แม่ก่อน ใช่แม่ก่อนตลอดเลยอะไรเงี้ยคือแม่ก็จะคอยบอกว่าจริง ๆ แล้วเออแม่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 ก่อนมันก็โอเคหรืออะไรเงี้ยแต่แม่อยากให้คุยกับพระเจ้าก่อน อยากให้แบบความสัมพันธ์ของพลอยกับพระเจ้าอะเป็นที่หนึ่ง มากกว่าแม่ด้วยซ้ำ
ก็สำหรับคุณแม่นะคะว่ามีวิธีการเลี้ยงลูกยังไง ก็นึกถึงในพระธรรมสุภาษิตนะคะที่บอกว่าจงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไปนะคะ และเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่เขาจะไม่พลาดจากทางนั้น ก็จะเป็นข้อพระคัมภีร์ที่คอยเตือนตัวเอง เป็นความรับผิดชอบของตัวเองนะไม่ใช่เป็นความรับผิดชอบของใคร เป็นความรับผิดชอบของแม่ที่ต้องสอนลูกในทางของพระเจ้า แล้วก็ฝึกให้เขาคิด ฝึกให้เขาไตร่ตรองให้เขาเลือกทางที่ใช่ทางที่ถูกต้องก็คือทางพระเจ้า มันเป็นทางเดียวตลอดชีวิตของเขา มันอาจจะมีทางให้เลือกแบบเป็นร้อยเป็นพันทาง แต่ว่ามีทางจริงๆอยู่ทางเดียวคือทางของพระเจ้า เมื่อเราสอนลูกยังไงเราก็ดำเนินชีวิตตามที่เราสอน ไม่ให้มันขัดแย้งกัน คือไม่เป็นเหตุให้ลูกสะดุด นะคือสำแดงชีวิตกับลูก ไม่เพียงเราสอนเขาแต่ให้เขาเห็นการประพฤติของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสุขภาพที่ดีของแม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะลูก
ที่ฉันได้ทำความผิดต่อเธอ อยากจะขอโทษจากหัวใจ อยากบอกว่ารักเธอสุดหัวใจ อยากจะขอโทษจากหัวใจ อยากบอกว่ารักเธอสุดหัวใจ คุณแม่
มีการแสดงจากเด็กๆด้วยนะครับที่โบสถ์ ร้องเพลงกัน
รักที่ไม่เคยได้จากใคร รักที่ไม่มีเหตุผลใด เป็นความรักตั้งแต่ เรายังไม่พบกัน สิ่งที่เธอให้ฉัน ไม่เคยหวังผลใด นอกจากฉัน ได้เดินก้าวต่อไป มีความหวัง ให้ฉันในทุกวัน เป็นความรักแท้ ที่เธอมอบให้ฉัน ให้ทุกวันที่ร้าย ได้ผ่านไปอย่างงดงาม ขอบคุณพระเจ้า ที่สร้างให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณเสมอ ที่เธออยู่กับฉัน อาจมีบางครั้ง ที่ฉันได้ทำความผิดต่อเธอ อยากจะขอโทษจากหัวใจ อยากบอกว่ารักเธอสุดหัวใจ คุณแม่
รักแม่ ค่ะเป็นที่น่าประทับใจขอเสียงปรบมือให้เด็กๆอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ เด็กๆวันนี้นะคะคุณแม่เปรี้ยวเราทราบมาว่า เด็กๆเนี่ยซ้อมให้กับคุณแม่เนี่ยค่อนข้างหนักเลยเพื่อที่จะมาโชว์ให้กับคุณแม่ได้ดูในวันนี้นะคะเป็นภาพ
ใช่ คุณแม่ดูแล้วปลาบปลื้ม
ก็เป็นช่วงรายการของวันแม่นะครับผม
ค่ะลำดับต่อไปนะคะอยากจะเรียนเชิญคุณแม่ทุกท่านนะคะที่จะยืนขึ้นนะคะทางคริสตจักรมีความยินดีที่อยากจะ มีของที่ระลึกมอบให้กับคุณแม่ด้วยนะคะขอเชิญคุณแม่ทุกท่านยืนขึ้นค่ะ
อ่ามีของที่ระลึกให้กับคุณแม่ด้วยครับ
เอ่อขอที่ประชุมตบมือให้กำลังใจคุณแม่ด้วยนะคะ เพลงเมื่อกี้เป็นไงบ้างคะเพื่อขอบคุณพระเจ้านะคะ
ก็มีของที่ระลึกสำหรับคุณแม่ที่จะแจกให้ด้วยนะครับ
ก็ วันนี้รู้สึกว่าทางคริสตจักรมีความชื่นชมยินดีมากนะคะ ที่ได้มีโอกาสต้อนรับนะคะ คุณแม่ที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเราที่นี่นะคะ
อันนี้ก็มีภาพบรรยากาศตอนที่ไปติดบอร์ดนะครับ
นะคะ
ที่นี่ด้วย
อวยพรวันแม่กันนะครับ
คุณแม่น่ารักนะคะ วันนี้บอกรักคุณแม่หรือยังคะพี่น้องเอ่อใครที่พาคุณแม่มาบอกรักคุณแม่หน่อยดีไหมคะ
สวัสดีครับ อ่า อ่าขอเชิญคุณแม่ที่เมื่อกี้ยืนขึ้นรบกวนยืนขึ้นอีกรอบได้ไหมครับพอดีผม ผมจะขออนุญาตอธิษฐานเผื่อคุณแม่ทุกๆคนนะครับ อ่าก่อนอธิษฐานนะครับอยากให้ที่ประชุมทุกคนครับชู mini heart ให้กับคุณแม่ที่อยู่ใกล้ๆหน่อยครับ บอกรักคุณแม่นะครับ เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าการเป็นคุณแม่เป็นการทรงเรียกเต็มเวลา แล้วก็มันไม่ง่ายเลย อ่าผมรู้ว่าคุณแม่ทุกคนอาจจะเหน็ดเหนื่อย ในบางครั้งแล้วก็ ผมอยากเป็นตัวแทนของลูกๆบอกว่าสู้ๆนะครับ อ่า ครับเวลานี้ผมอยากให้ที่ประชุมเอื้อมมือไปหาคุณแม่ที่ยืนอยู่ใกล้ๆนะครับแล้วก็ อธิษฐานเผื่อเขาด้วยกันนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน
อ่าก็จะมีการอธิษฐานเผื่อคนที่เป็น
ข้าแต่พระเจ้าลูกขอสรรเสริญพระองค์ลูกขอยกย่องพระนามของพระองค์
คุณแม่ในโบสถ์นะครับผม อ่า
พระเจ้าผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวงพระองค์ผู้ทรงสถาปนาครอบครัวขึ้นมา พระเจ้าเวลานี้ลูกอธิษฐานเผื่อคุณแม่ทุกคน เขาเป็นผู้ที่พระองค์ทรงเรียกให้ดูแลลูกของพระองค์ พระเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรชีวิตของเขาในเวลานี้พระเจ้าไม่ว่าเขาจะ จับสิ่งใดพระเจ้าจะทำสิ่งใดสิ่งนั้นจะเกิดผล พระเจ้าขอพระองค์ทรง เสริมกำลังเขาประทานสติปัญญาให้กับเขาในการที่เขาจะดำเนินชีวิตขอพระองค์ทรงปกป้องเขา และขอพระองค์ทรงดูแลชีวิตของเขาพระเจ้าเอาความเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าต่างๆออกไปในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงประทานความชื่นชมยินดีให้กับเขาพระเจ้าลูกขออวยพรพวกเราทุกคนในเวลานี้คุณแม่และสุภาพสตรีทุกท่านด้วยลูกอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับ
อืม
ขอบคุณน้องพิมนะคะสำหรับคำอวยพรของที่เป็นตัวแทนให้กับลูกๆในการอวยพรคุณแม่ของเรานะคะ
รู้สึกมีกำลังขึ้นมาทันทีเลย อยากจะเรียนเชิญคุณหมอค่ะ
อืม อันนี้ก็จะมี คนที่เป็นคุณแม่นะครับมาให้
พี่น้องได้รับพระพรนะคะ
ข้อพระคัมภีร์นะครับเกี่ยวกับวันแม่ด้วย
สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้เราได้มาอยู่ท่ามกลางความรักซึ่งกันและกันนะคะ ตะกี้สักครู่หนึ่งมีหนุ่มหล่อมาส่ง mini heart ให้กับคุณแม่แล้ว คุณแม่รู้สึกมีความสุขไหมคะ เราก็เลยอยากจะส่ง big heart ให้กับคุณแม่ทุกคน ขอความรักอยู่กับคุณแม่นะคะ แต่วันนี้อยากบอกว่าในที่นี่มีความรักยิ่งใหญ่กว่า mini heart และ big heart ก็คือความรักของพระเจ้านะคะ วันนี้มีความยินดีมากที่คุณแม่ได้มาอยู่ท่ามกลางพวกเรานะคะ จึงขอนำพระคำของพระเจ้าจากชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นภรรยา เป็นคุณแม่ และเป็นผู้หญิงที่รักพระเจ้า และพระเจ้าได้นำให้ชีวิตของเธอ มีวันเวลาที่ดีตลอดชีวิต ขอบคุณพระเจ้าและวันนี้เชื่อว่าพระเจ้าอยากอวยพร คุณแม่ทุกๆคน และพี่น้องทุกๆท่านที่อยู่ที่นี่ ที่นับจากวันนี้เป็นต้นไปตลอดชีวิตของท่าน ท่านจะมีวันเวลาที่ดี ได้มีโอกาสอ่านบทความบทความหนึ่งนะคะ ผู้ที่เขียนบทความเนี่ยเขาก็ไปสัมภาษณ์คนจำนวนหนึ่ง เขาถามคนจำนวนนั้นนะคะว่า ท่านเคยรู้สึกว่าเมื่อคิดถึงวันที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ย ท่านเคยรู้สึกผิดหวังหรือเจ็บปวดกับวันเวลาที่ผ่านมาของท่านบ้างไหม ส่วนใหญ่ก็จะตอบว่าเคย มีวันที่มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เขาก็ถามต่อไปว่าแล้วเรื่องที่ทำให้คุณเจ็บปวด มันคือเรื่องอะไร เมื่อเมื่อผู้เขียนบทความได้สังเกตก็พบว่ามันมีเรื่องใหญ่ๆอยู่แค่ สามสี่ เรื่องเท่านั้นเอง คิดว่าหลายคนก็อาจจะมีประสบการณ์ กับวันที่ไม่ค่อยดีในชีวิตของเราในอดีตเหมือนกันนะคะ อาจจะตรงกับบทความนี้ก็ได้ เรื่องแรกก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ เราอาจจะเคยรู้สึกผิดหวังกับ คนที่เรารัก หรือคนที่เราเคยรัก เรื่องที่สองก็คือเรื่องของความสำเร็จ บางคนรู้สึกว่าเมื่อคิดถึงอดีตตัวเอง ทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคนอื่น ทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทั้งๆที่เราก็ตั้งใจและทุ่มเท หรือเราอาจจะเคยมีความฝัน ความหวังบางอย่างในชีวิต แต่มันล้มเหลว และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องสุขภาพ บางคนรู้สึกว่า ทำไมเราไม่ดูแลสุขภาพเลยในอดีตที่ผ่านมา สมัยเราเป็นหนุ่มเป็นสาว ทำไมเราไม่ดูแลสุขภาพให้ดี วันนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ค่อยแข็งแรง วันนี้อยากบอกว่าพระเจ้าได้จัดเตรียมวันที่ดีสำหรับชีวิตของเรา สำหรับผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์อย่างแน่นอนนะคะ พระธรรมสองพงกษัตริย์ บทที่สี่ ข้อแปดถึงสามสิบเจ็ด และบทที่แปด ข้อหนึ่งถึงหก อยากนำพระคำของพระเจ้ามาถึงทุกท่านในหัวข้อทุกวันคือวันที่ดี พระเจ้าทรงเปลี่ยนวันแห่งความทุกข์เศร้าโศกให้กลายเป็นความชื่นชมยินดี เพราะฉะนั้นวันนี้คำหนุนใจจากหญิงชาวชูเนม วันที่ทุกข์ลำบากจงมั่นคงในความเชื่อ แต่พระเยซูคริสต์ได้ลงมาบังเกิดในโลกนี้ เพื่อจะบอกว่าพระองค์ทรงรักท่าน ในขณะที่เราเป็นคนบาปพระองค์ทรงรักท่าน และพระองค์ทรงวายพระชนบนกางเขน เพื่อนำท่านกลับคืนดีกับพระองค์ เพื่อให้ท่านได้พบกับวันเวลาที่ดี เพื่อให้ท่านได้มีชีวิตที่ดี พระเจ้ามาเพื่อจะให้ชีวิต และจะให้อย่างครบบริบูรณ์ เราจะร้องเพลงเพลงหนึ่งด้วยกันนะคะ ท่านอาจเคยผิดหวังกับคนหลายคน ท่านอาจเหน็ดเหนื่อยกับภาระที่ท่านต้องแบก แต่วันนี้เมื่อท่านมาหาพระเจ้า พระเจ้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง พระเจ้าทรงฤทธิ์และพระเจ้าทรงรักท่าน มีใครอีกไหมคะที่อยากต้อนรับพระเยซู ขอให้ท่านยกมือขึ้นค่ะ ขอให้ท่านยกมือขึ้นนะคะ เอเมน ขอบคุณพระเจ้า
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าให้คนที่สนใจนะครับ เรื่องของพระเจ้านะครับ ได้มีโอกาสเปิดใจแล้วก็
อยากเชิญพี่น้องที่ได้ยกมือขึ้นนะคะ
เข้ามา
มีการรับประทานอาหารฟรีด้วยกันทางด้านล่างนะครับ แต่แจ้งพี่น้องนะครับ พี่น้องลงไปแล้ว ขอพี่น้องที่จะรับเอา
วันนี้ก็จะมีอาหารฟรีด้วยนะครับผม
จานชามช้อนนะครับ ท่านละหนึ่งชุด พี่น้องพูดว่าหนึ่งชุดครับ เออหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็พี่น้องสามารถตักเพิ่มเติมได้นะครับ ชอบอาหารอะไรนี้กินอร่อยแล้วเติมได้เพิ่มได้
ก็จะเป็นบรรยากาศวันแม่นะครับ ที่มีถ่ายรูปนะครับซุ้ม เป็นบรรยากาศครอบครัวนะครับ ซุ้มด้านนอก ใครจะมาถ่ายกับบูธตรงนี้ก็ได้นะครับผม ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะครับ ก็มาถ่ายรูปถ่าย กันได้นะครับที่บูธนี้ ก็ใส่เสื้อฟ้าใส่เสื้อน้ำเงินมาก็จะเข้ากับธีมมากๆเลยครับ แล้วก็มีสแกนโหลดรูปได้เลยนะครับ สามารถสแกนแล้วก็โหลดรูปที่ถ่ายเนี่ย ไปเก็บไว้ในมือถือเอาไปลงได้ด้วย เอาเราไปดูซุ้มอาหารกันดีกว่าครับ ตรงนี้เขามีซุ้มอาหารแจกฟรีเฉพาะวันแม่นะครับ ก็เอาไว้เลี้ยงสมาชิกนะครับ หรือคนที่มาโบสถ์วันนี้ครับผม มีหลายอย่างเลยนะครับโอ้ข้าวแกงก็มีนะครับ ไม่ใช่มีแค่ราดหน้าเท่านั้นนะครับข้าวแกงก็มี นี่ อันนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวก็มีเหมือนกันนะครับ แจกฟรีวันนี้นะครับ เยอะมาก นี่ครับข้าวแกงครับโอ้ข้าวแกงเนาะโอ้เยอะแกงเขียวหวาน สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันแม่ครับ อ่าวันนี้พาลูกวันนี้พาลูกไปไหน ลูกมาด้วยนะ อ่าครับ ก็ผัดก๋วยเตี๋ยวกันนะครับสนุกสนานมาก <laughs> อันนี้คือทำเลี้ยงทั้งโบสถ์เลยเนี่ย ตรงนี้เป็นอะไรครับเนี่ย โอ้โหราดหน้านะครับโอ้โหราดหน้าเพียบเลยครับทั้งเส้นนะครับแล้วก็น้ำราดหน้านะครับคาดว่าเนี่ยครับ คนน่าจะกินกันได้เยอะเลยนะครับทุกคน วันนี้คนมาโบสถ์กันเยอะมากๆเลยครับก็ พาแม่มาด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยครับ มีทั้งอาหาร โอ้เลี้ยงด้วยดีมากๆเลยอาหารอร่อยครับนอกจากตัว ราดหน้านะครับกินไปหมดแล้วนะครับลืมถ่ายนะครับก็มีผัดซีอิ๊วด้วยนะครับก็เนี่ยครับอ่ะ ผัดงองแงนะครับโอ้โหทันสมัยด้วยนะครับผัดงองแงมีเต้าหู้นะครับตามต้นฉบับเขาเลยนะครับเต้าหู้แล้วก็ผักนะครับต้นหอม กลิ่นหอมมากอันนี้ครับผัดงองแงนะครับผมก็อร่อยนะครับผมก็เลยมาซ้ำนะครับ ตัวผัดก๋วยเตี๋ยว อ้าวมีเส้น เส้น หมี่นะครับอ่าเป็นเส้นหมี่
เขาถ่ายรูปถ่ายอยู่นั่น
อ่าเส้นหมี่อ้าวขอลองเป็นเส้นหมี่ด้วยครับผม
ขอถ้วยหนึ่งจ้า
ไม่ต้องเยอะครับขอบคุณครับโอ้โหน่ากินมากนี่ ก็บรรยากาศวันนี้นะครับก็เรียกว่าคนคึกคักนะครับแล้วก็มากันเยอะนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับกินข้าวด้วยกันผมเองก็มากินข้าวกับแม่เหมือนกัน ก็วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการพามาดูบรรยากาศวันแม่นะครับที่คริสตจักรใจสมานนะครับสุขุมวิทซอยหกใกล้ๆกับ บี ที เอส นานานะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย